รายการสวัสดีเมืองไทย โดยดร.ศิวพร ศรีศักดินันท์
สมเด็จพระกนิษฐาธิราชเจ้า กรมสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดา สยามบรมราชกุมารี เสด็จพระราชดำเนินไปทอดพระเนตร ผลการดำเนินโครงการทหารพันธุ์ดี ค่ายสมเด็จพระเอกาทศรถ จังหวัดพิษณุโลกค่ะ สำนักงานมูลนิธิชัยพัฒนา สำนักงานกปร.กรมชลประทาน และกองทัพภาคที่ 3 ได้ร่วมติดตามผลการดำเนินโครงการทหารพันธุ์ดี ค่ายสมเด็จพระเอกาทศรถ และพบว่าแปลงผลิตเมล็ดพันธุ์พืชพระราชทาน เพื่อนช่วยเพื่อน บนพื้นที่ 200 ไร่ ซึ่งได้มีการปลูกข้าวในพื้นที่ด้วยนั้น มีปัญหาเรื่องของการกระจายน้ำเข้าสู่พื้นที่ค่ะ ในเบื้องต้นเห็นควรให้กรมชลประทาน พิจารณาแนวทางในการก่อสร้างสถานีสูบน้ำ โดยปรับแผนเป็นการปรับปรุงระบบคลองส่งน้ำเดิม โดยกรมชลประทานได้สำรวจพื้นที่ และมีแนวทางแก้ไขปัญหาเรื่องของการกระจายน้ำในพื้นที่โครงการทหารพันธุ์ดี ค่ายสมเด็จพระเอกาทศรถ โดยจะดำเนินโครงการระบบกระจายน้ำเพื่อสนับสนุนการทำนาเกษตรอินทรีย์บริเวณค่ายสมเด็จพระเอกาทศรถ ตำบลอรัญญิก อำเภอเมือง จังหวัดพิษณุโลกค่ะ